กายอยู่ในโลก ใจอยู่ในธรรม กายอยู่ในโลกถ้าภาษาปุถุชนก็คือ เกิดมามีอาการครบสามสิบสอง เรียนทำงาน มีชีวิต จะมีคู่มีครอบครัวหรือโสด กับสร้างบ้านสร้างรถ สร้างงานสร้างเงินสร้างชีวิต มีเรือกสวนไร่นา มีธุรกิจ มีข้าวของเงินทอง มีลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร กายอยู่ในโลกนะครับ ก็อยู่แบบนี้ อยู่ตามเหตุตามปัจจัยนะครับ แล้วแต่กรรมจำแนกให้เราทำอาชีพอะไร หรืออาชีพอะไรที่เราทำไม่ได้ หรือทำได้ กายอยู่ในโลกก็ เกิดมาแล้วก็เกิดแก่เจ็บตาย นะครับ แต่การอยู่ในโลกนั้นถ้าเรากาย มีเพียงร่างกายแต่ไม่มีเครื่องนุ่งห่ม ไม่มีที่อยู่อาหารยารักษาโรค ก็ลำบาก แต่ถ้ามีแล้วพอดีก็ไม่เป็นภาระ มีมากก็เป็นภาระ ไม่มีก็ลำบาก แต่ทุกคนต้องมีอยู่แล้ว ตามเหตุตามปัจจัย มีมากมีน้อยหยาบละเอียดปาณีตแล้วแต่กรรมจำแนก แต่เกิดมาแล้วกายอยู่ในโลก นะครับ ก็ต้องมีศีลเป็นเครื่องรักษากายอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่มีศีลรักษากาย มันก็จะยุ่งยากเดือดร้อน นะครับ ศีลก็คือการไม่ฆ่าไม่ลัก ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดคำหยาบเพ้อเจ้อเหลวไหล ไม่เพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียน ตัวเองและผู้อื่น นี่คือศีล มีศีลคือเจตนางดเว้นในเรื่องของทุจริตต่างๆ เพราะว่าศีลจะรักษากายไว้ ไม่ให้ต้องติดคุกติดตาราง ไม่ต้องมีภาระหนี้สิน ไม่ต้องตกอบาย นะครับ เมื่อกายอยู่ในโลกแล้วก็ต้องมีใจนะครับ ใจอยู่ในโลกก็ต้องเป็นใจที่ดี นะครับ เป็นใจที่ร้าย ก็คือใจที่มีเมตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ก็ได้มีพรหมวิหาร มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป มีสติสัมปชัญญะ ทั้งกายทั้งใจ การอยู่ในโลกก็อยู่ง่ายๆแบบนี้ แต่การที่จะมีกายมีใจอยู่ในธรรม นะครับ กายนั้นต้องสำรวมนะครับ กายสำรวม สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ สำรวมความคิดคำพูดการทำ และใจอยู่ในธรรมคือมีปัญญา มีสติ มีสัมปชัญญะ มีความรู้สึกตัว มีปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริงในสังขารทั้งหลายที่มันไม่เที่ยงเกิดดับ สังขารที่มันเป็นทุกข์ ธรรมที่เป็นอนัตตา กายอยู่ในโลกนะครับ ก็อยู่อย่างปกติสุข ถ้ามีศีล มีหิริโอตตัปปะ นะครับ มีพรหมวิหารเป็นเครื่องอยู่ มีความรู้ความสามารถในการดำเนินชีวิตก็อยู่ตามอัตภาพ ใจก็อยู่ในธรรมนะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป นะครับสติสัมปชัญญะ ใจที่อยู่ในธรรมคือใจที่อยู่ในปัญญา นะมีปัญญาที่จะ ไม่ทำให้ใจนั้นเป็นทุกข์ด้วยตัณหา ด้วยอวิชชาอุปาทาน หรือด้วยความยินดีพอใจเพลิดเพลิน ซึ่งมันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใจ ท่านก็ต้องคอยละคอยระวังคอยสำรวมคอยหลุดพ้น นะครับหลุดพ้นเป็นวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพาน ใจเย็นนะครับใจอยู่ในธรรมใจจะเย็น ใจจะสงบใจสว่างบริสุทธิ์สะอาด กายอยู่ในโลกก็อยู่อย่างสะอาดโดยการมี ความละอายเกรงกลัวต่อบาปหิริโอตตัปปะมีศีลการละเว้นทุจริตนะครับมีสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัว นะครับไม่ทำทุจริตไม่พูดทุจริตไม่คิดทุจริต จะอยู่ในศีลในธรรมกรอบกฎหมายระเบียบกติกามารยาทของสังคมก็อยู่ได้ ก็หาอยู่หากินไป แต่ก็ยังเกิดแก่เจ็บตาย นะครับ ถึงเราจะใจอยู่ในธรรมแล้วก็ยังเกิดแก่เจ็บตายเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเราหลุดพ้นเป็นพระอริยเจ้าอริยหันต์อริยสงฆ์เนี่ย ใจหลุดพ้นกายก็เป็นกายสุดท้ายนะครับเป็นกรรมเก่ากายสุดท้ายก็จะไม่มีกายใหม่ก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีกก็คือจบจิตจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ ที่กายอยู่ในโลกก็อยู่อย่างมีศีลมีธรรมมีภาวนามีทานศีลภาวนาด้วย ใจอยู่ในธรรมคือใจที่มีความสะอาดสว่างสงบบริสุทธิ์ใจที่หลุดพ้นเป็นนิพพาน นะครับ แต่ทั้งกายและใจนั้น ก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเราในขั้นโลกุตละ เหนือโลกเหนือธรรม คือปล่อยวางกายปล่อยวางใจเพราะกายใจเป็นสิ่งเกิดดับ มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ตัวตน ของเราเป็นเพียงสักว่าธาตุ ตามธรรมชาติที่กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นเอง ซึ่งการที่เราจะกายอยู่ในโลกใจอยู่ในธรรม จนวางโลกวางธรรมได้ก็หลุดพ้น นะครับ หลุดพ้นเป็นนิพพานเป็นวิมุตติเป็นสุญญตาไป นี้การจะอยู่ในโลกในธรรมก็อยู่อย่างสะอาดบริสุทธิ์สงบเย็นไม่เบียดเบียนไม่ให้ใครเบียดเบียนปกป้องดูแลรักษา ทีนี้เมื่อถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เราควรจะหยุดจะพอ ในการดำรงชีวิตอยู่ในการมีชีวิตอยู่เนี่ย ที่พึ่งคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในตัวเราเอง คือมรรคผลนิพพานเราทำไว้ทานศีลภาวนาเราทำไว้ เพราะสิ่งนี้จะทำให้เราไม่ต้องทุกข์กับชาตินี้ชาติหน้าอีก นะครับวันนี้หรือวันหน้าอีก ปีนี้ปีหน้าอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเดือนนี้เดือนหน้าอีก เพราะว่าความที่เรานั้น ปล่อยวาง ปล่อยวาง กายปล่อยวางจิตเขาเรียกปล่อยวางโลกปล่อยวางธรรมวางเฉยได้ จิตได้เย็นได้สงบนิ่งได้ ไม่วุ่นวายกับโลก นะไม่ฟุ้งซ่านกับธรรม นะครับ เพราะว่าชีวิตปุถุชนนั้น ถ้า ไม่มีทานศีลภาวนาเลยก็อยู่ยากอยู่ลำบาก ทุกข์ร้อน แต่ถ้าเรามีทานมีศีลมี การภาวนาคือการไหว้พระฟังธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา เราก็จะมีที่พึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นปุถุชนที่ ยังสะอาดสว่างสงบ อยู่ได้นะครับอยู่เป็นอยู่ดีอยู่มีความสุข แต่ถ้าเราต้องการพ้นจากความเป็นปุถุชนเป็นอริยเจ้าอริยสงฆ์อริยบุคคลเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นจากนิพพานก็ ฝักใฝ่ในการฟังให้เยอะ การทำศึกษาประพฤติปฏิบัติทำให้เยอะ เพื่อที่จะได้ศึกษาธาตุขันธ์อายตนะอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงในสังขารทั้งหลาย นะครับที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในธรรมทั้งหลายนะครับต้องศึกษาประพฤติปฏิบัติ เมื่อรู้กายเวทนาจิตธรรม สักว่ากายเวทนาจิตธรรมสักว่าธาตุสักว่าขันธ์สักว่าอายตนะ นาสักว่าสิ่งเกิดดับ นะครับเมื่อหลุดพ้นพอรู้ชอบเป็นวิมุตติญาณสนะเป็นอาสวัคยญาณเป็นนิพพาน นะครับ ฉะนั้นกายอยู่ในโลกใจอยู่ในธรรมแต่เขาไม่ติดโลกไม่ติดกาย ไม่ติดใจไม่ติดธรรม ก็สักว่าโลกสักว่ากาย สักว่าใจสักว่าธรรมนะครับอยู่ก็สักว่าแค่อาศัยอยู่ชั่วครู่ชั่วยามชั่วครั้งชั่วหนึ่งชีวิตเท่านั้นเป็นการอาศัยครั้งสุดท้าย เพราะว่าร่างกายนี้ก็เป็นของที่ต้องแตกสลายเกิดแก่เจ็บตาย จิตใจนี้ก็เป็นของที่ต้องดับ นะครับเกิดดับเกิดดับ ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรามันเป็นอนัตตาบังคับบังคาให้ได้ดั่งใจไม่ได้ นะครับหรือว่าให้ดั่งดั่งกายก็ไม่ได้ไม่ให้เกิดแก่เจ็บตายก็ไม่ได้ หรือว่าให้ใจไม่เจออารมณ์ที่ชอบไม่ชอบก็ไม่ได้เลือกไม่ได้ เพราะเกิดมาแล้ว มีกายมีใจแล้วก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เย็นอยู่ให้สงบอยู่ให้บริสุทธิ์อยู่ไม่ให้ทุกข์ไม่ให้ร้อน นะครับ อยู่โดยการมีทานศีลภาวนานี่แหละ นะครับทั้งโลกียะโลกุตระก็ ค่อยๆศึกษาประพฤติปฏิบัติไปจนสำเร็จมรรคผลนิพพาน เพราะเราจะจมปักอยู่กับโลกอย่างเดียว ขั้นโลกียะ ปุถุชนอย่างเดียวก็เดี๋ยวมันจะเบื่อหน่าย เพราะว่าเราเห็นโทษเห็นทุกข์แล้วก็ค่อยขยับชั้น ขึ้นไปเป็นมรรคผลนิพพานนะครับ ก็จะหลุดพ้นได้ในที่สุด กายอยู่ในโลกนะครับก็อยู่ให้เป็นอยู่ให้เย็นอยู่ให้สงบอยู่ให้มีความสุขใจอยู่ในธรรมก็อยู่ให้มีสติมีสัมปชัญญะนะครับไม่รักโลภโกรธหลงนะครับไม่มีมานะทิฏฐิอุปทาน ไม่มีตัณหาอยู่ให้เป็นอยู่ให้เย็นอยู่ให้สงบ นะครับ ทีนี้สำหรับพระอรหันต์ที่ท่านบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วท่านก็ยังอยู่ในโลกนะครับแต่ว่าอยู่แบบไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ในกายในจิต สักว่าอาศัยรู้อาศัยระลึก สักว่าอาศัยเคลื่อนไหว ยืนเดินนั่งนอนคิดพูดทำ นะครับมันเป็นกรรมเก่ากายนี้ใจนี้ก็เป็นวิบากเก่า ก็ใช้ไปใช้ไปคำว่าใช้ไปคือใช้อย่างมีความสุขใช้อย่างสงบใช้อย่างบริสุทธิ์ใช้อย่างผ่อนคลาย นะครับ ก็ถึงวาระสุดท้ายนะครับสำหรับพระอรหันต์ ก็รอเวลา ทิ้งนะครับรอเวลาเลิกงานนะครับรอเวลาเลิกงานหมายความว่ารอเวลาจบ ชีวิตนะครับซึ่งมันจะจบของมันเองจะเมื่อไรอย่างไรก็ช่างมันไม่ได้ห่วงแต่พอสุดท้ายก็ต้อง จบกายจบจิตนะครับ ก็เลยไม่ต้องห่วงกายห่วงจิตนะครับก็ใช้แบบของเก่านะครับมันเก่าขึ้นทุกวันเกิดแก่เจ็บตายก็เรียกของเก่าเกิดมาแล้วก็เก่าละแก่แล้วเจ็บแล้วเจ็บตายแล้ว เหมือนรถที่ออกจากโชว์รูมแล้วนะครับก็เป็นมือสองละไปขายต่อเป็นมือสองคนเกิดมาก็เป็นมือสองละ พร้อมที่จะผุพังหมดราคาหมดราคาหมดความหมายในที่สุด ก็เลยมันลดลงไปเรื่อยนะครับลดอายุลงไปเรื่อยจนจะหมดละ ใกล้หมดละเหมือนเราเติมน้ำมันไปเต็มถังวิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะหมด ของเราก็เหมือนกันนะครับชาร์จแบตไป หายใจเข้าหายใจออกไปเดี๋ยวก็หมดแรง หมดกำลัง หมดการเคลื่อนไหว มันก็ดับไปนะครับหมดชีวิต หมดไออุ่น หมดกรรมหมดวิบากเก่าก็หมดแล้วหมดเลยนะครับพระอรหันต์ก็เลยใช้ชีวิตแบบ รอเวลาเลิกงานนะครับรอเวลาจบ ชีวิต มันจะจบของมันเองนะครับ ปุถุชนก็รอเวลาจบชีวิตเหมือนกันแต่ว่าจะจบไม่สวย เพราะว่าทานศีลภาวนานั้นมันยังไม่แน่นอนในเรื่องของ ภพภูมิเพราะยังคิดยังวิตกยังตรึกตรองยังห่วงยังกังวล ทรัพย์สมบัติลูกหลานสามีภรรยาพ่อแม่พี่ญาติพี่น้องยังห่วงเรื่องสวนไร่นาอยู่ ยังยึดติดยึดมั่นถือมั่นในธาตุในขันธ์ในอายตนะอยู่ นะครับยังมีอุปทาน อยู่ก็ยัง เวียนว่ายตายเกิดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าพระอรหันต์นั้นจบแล้วจบเลยไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดแล้วเพราะหมดห่วงแล้ว ไม่ห่วงหน้าห่วงหลังไม่ห่วงกรรมกิเลสวิบากแล้วไม่ห่วงธาตุขันธ์อายตนะท่านตัดกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์ไปถึงสังโยชน์ได้แท่งร้อยละเจ็ดแท่งละโผลนได้แล้ว ท่านจบกิจจบพรหมจรรย์ท่านที่สุดแห่งทุกข์แล้ว นะครับ แต่การมีชีวิตอยู่ของพระอรหันต์ในปัจจุบันก็ต่างกันไม่ว่าพระภิกษุณีบาสกบาสีแม่ชีเถรเณรชีผ้าขาวญาติโยมบาสกบาสิกา นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย การมีชีวิตอยู่ทางโลก มันก็ต่างกันนะแล้วแต่บุญ ทุกวันนี้มนุษย์ก็อยู่ด้วยบุญกับกรรม กับแต่พระอรหันต์ท่านอยู่ ด้วย นะครับ ไม่ใช่บุญไม่ใช่กรรมนะครับท่านอยู่ตาม เหตุตามปัจจัยนะครับแต่ปุถุชนเนี่ยอยู่ตามบุญตามกรรมนะครับมีบุญบ้างมีกรรมบ้างสร้างบุญสร้างกรรมบ้าง แต่พระอรหันต์นั้นไม่สร้างบุญไม่สร้างกรรมนะครับ แต่บุญเก่ากรรมเก่าก็หมดไปแล้ว บุญใหม่กรรมเก่าก็กรรมใหม่ก็ไม่สร้างก็เลยอยู่แบบว่างๆอยู่แบบไม่อาศัยบุญอาศัยกรรมนะครับอยู่แบบไม่ต้องอาศัย ตัวเองไม่ต้องอาศัยผู้อื่นเพราะไม่มีตัวเองไม่มีตัวผู้อื่นอยู่แบบว่างๆ อยู่แบบดับๆเย็นๆอยู่แบบไม่อะไรกับอะไร อยู่แบบไม่ต้องไม่ตั้งนะครับอยู่แบบไม่ใส่ใจการอยู่ นะครับ ว่าจะต้องได้จะต้องมีจะต้องเป็นจะต้องอะไรมันไม่ต้องนะครับ อยู่แบบไม่ต้องอาบัติพูดง่ายๆแต่ฉะนั้นอยู่แบบต้องมีต้องได้ต้องเป็นเพราะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแต่พระอรหันต์ท่านปลงท่านปล่อยท่านวาง เหลือน้อยที่สุดจนไม่มีเลยนะครับ ท่านท่านอยู่แบบนั้น นะครับ กายอยู่ในโลกนะครับจะอยู่ในธรรมจะอยู่ในธรรมหมายความว่าอยู่แบบไม่ยึดติดตัวตนไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราว่าเป็นเราเป็นตัวตนของเราจะอยู่ในโลกนะครับก็ไม่เพลินอยู่กับโลก ก็เรียกอยู่เป็นถ้าอยู่ไม่เป็นก็จะเพลินพอใจอยาก นะครับพอใจรักใคร่ก็จะทุกข์ นะครับใจอยู่กับธรรมก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราว่าเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ก็อยู่แบบนี้นะครับไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมก็ต้องอยู่แบบนี้ เพราะว่า ความเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่ความไม่แน่นอนมันมีอยู่ความไม่ใช่ตัวตนมันมีอยู่เลยต้องอยู่แบบนี้ เวลาเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ก็จะได้ไม่เดือดร้อน ถ้าอยู่เป็นนะครับก็ธรรมดามันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละสภาพโลกสภาพอากาศดินฟ้าอากาศฝนฟ้าอากาศ ชีวิตสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรม สมมุติต่างๆมันเปลี่ยนแปลงตลอด เราก็เลยอยู่ให้เป็น นะครับอยู่แบบ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แบบไม่อะไรกับอะไรอยู่แบบไม่ต้องไม่ตั้งอยู่แบบไม่ตอกย้ำไม่ยึดติด ในสัตว์ในบุคคลในสถานที่ในเหตุเรื่องราวต่างๆของโลกสมมุติ ไม่ยึดมั่นในธรรมชาติเพราะธรรมชาติเปลี่ยนแปลงสัตว์เปลี่ยนแปลงคนเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้หมด ก็เลยอยู่แบบไม่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในอะไรอะไรเพราะสิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมั่นมันเปลี่ยนแปลงก็เลยไม่ยึดมันจะเปลี่ยนแปลงก็ช่างมันก็แล้วแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกคือร่างกายจิตใจมันจะเกิดดับมันจะเจอสิ่งที่ชอบไม่ชอบจะเจอธรรมชาติภายนอกภายในอดีตอนาคตปัจจุบันจะเจออย่างไรก็คือไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นน่ะ ก็ ไม่อะไรกับอะไรนะครับไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือความไม่เที่ยง ถ้าเรายึดมั่นอะไรต่ออะไรอยู่เจอความไม่เที่ยงมันจะทุกข์ทุกข์เพราะอนิจจังนี่แหละทุกข์เพราะทุกขังทุกข์เพราะอนัตตานี่แหละ ก็เลยไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรม ก็เรียกอยู่ในธรรมและไม่ยึดธรรมอยู่ในโลกและไม่ยึดโลกโลกเปลี่ยนแปลงธรรมเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนแปลงชัดธรรมธรรมมันมีสามอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็เลยไม่ยึดธรรมอยู่ในธรรมไม่ยึดธรรมอยู่ในโลกไม่ยึดโลก นะครับ กายอยู่ในโลกก็ไม่ยึดโลกใจอยู่ในธรรมก็ไม่ยึดธรรมก็เลยว่างว่างว่างโลกก็ว่างธรรมก็ว่างก็เลยไม่วุ่นวายกับโลกกับธรรมไม่ทุกข์กับโลกกับธรรมไม่เครียดกับโลกกับธรรมเพราะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงอีกละ เครียดไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปล่าเครียดเสียเวลาเปล่าทุกข์เสียเวลาเปล่า ก็เลยไม่อะไรกับอะไรกับโลกกับธรรมก็ช่างมันก็แล้วแต่ เช่นนั้นเองแบบนั้นเองอย่างนั้นเอง นะครับก็เลยไม่ต้องทำตัวทำใจอย่างไรกับชีวิตกับโลก นะครับ อยู่ในโลกนะกายอยู่ในโลกใจอยู่ธรรมนะครับไม่ต้องทำตัวทำใจยังไงกับโลกจากการเป็นอยู่ในโลกไม่ต้องทำตัวทำใจยังไงกับการเป็นอยู่ในธรรมนะครับก็โลกก็เป็นเช่นนั้นธรรมก็เป็นเช่นนั้น ของมันเองครับเราก็แค่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่อะไรกับอะไร แล้วแล้วไปช่างมันแล้วแต่ อโหสิไม่ยึดมั่นถือมั่นในสัตว์ในบุคคลในสังขารในธรรมในธาตุทั้งหลาย ในโลกสมมุติโลกสัจจะโลกมายา ในธรรม ทั้งหลาย ก็เป็นเช่นนั้นเอง นะครับก็เลยอยู่เป็นอยู่เย็นอยู่ได้อยู่สุขอยู่สงบ อยู่ไม่ทุกข์ร้อนอยู่ไม่วุ่นวาย กายอยู่ในโลกใจอยู่ในธรรมอยู่ให้เป็นนะครับถ้าอยู่ไม่เป็นแล้วจะเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อน เป็นภาระเป็นปัญหาเป็นกังวล ครับฉะนั้นก็เลยอยู่ให้เป็นแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะครับสบายดี นะครับ กายอยู่ในโลกใจอยู่ในธรรม นะครับอยู่ให้เป็นอยู่แบบไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แบบไม่อะไรกับอะไรอยู่แบบแล้วแล้วไป สักว่าอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเกิดดับเกิดดับช่างมัน นะครับไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราผ่านไปผ่านไปทุกวันก็นิพพาน ว่างไปว่างไปดับไปโล่งไปโปร่งไป นะครับก็สงบ นะครับ อยู่แบบต้องจากลาอยู่แบบต้องจบอยู่แบบต้องไม่เจ็บอยู่แบบไม่ต้องไม่ทุกข์อยู่แบบไม่ต้องยึดเพราะโลกมันเป็นเช่นนี้นะครับ เมื่อมันเป็นเช่นนี้ก็ช่างมันเราก็เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรม เมื่อเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องทำใจ นะครับ อยู่ให้เป็นนะครับกายอยู่ในโลกใจอยู่ในธรรม ทั้งโลกทั้งธรรมก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเองนะครับเขาเรียกอยู่เป็นอยู่เย็นอยู่อย่างสะอาดสว่างสงบมีความสุข อยู่แบบไม่ทุกข์ร้อนอยู่แบบไม่วุ่นวายอยู่ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาอยู่แบบอิสระ จากโลกจากธรรมจากชีวิต นะครับ กายอยู่ในโลกใจอยู่ในธรรมนะครับมีหน้าที่อะไรก็ทำไปทำแล้วแล้วไป นะครับใช้ชีวิตให้เป็นใช้ชีวิตให้เย็นนะครับใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ใช้ชีวิตให้สงบสุขใช้ชีวิตให้สันโดษมักน้อยใช้ชีวิตให้ไม่ต้องยึดติดกับอะไรอะไรเพราะสิ่งเหล่านั้น มันอนิจจัง มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันไม่แน่นอน นะครับ อยู่ในโลกกายอยู่ในโลกใจอยู่ในธรรม นะครับทั้งโลกทั้งธรรมก็เช่นนั้นเองนะครับ